อ้าวมาต่อกันนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ ทู พี เอ็ม นะครับมีข่าวดีมาฝากนะครับต้นปีเลยเห็นบอกว่าตอนนี้รออีกแค่หนึ่งนายเท่านั้นนะครับที่กำลังรับใช้ชาติอยู่เดี๋ยวจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งครับ อัปเดตข่าวดีนะครับสำหรับชาว Hottest นะครับสาวกแฟนคลับคนรักวง ทู พี เอ็ม Boy Band หล่อล่ำนะครับซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะมีการฉลองการเดบิวต์ครบ สิบสอง ปีนะครับล่าสุดนะครับต้นสังกัดของวงออกมายืนยันแล้วนะฮะข่าวเรื่องที่ว่า ทู พี เอ็ม เตรียมคัมแบ็กแบบครบวงนะครับภายในปีนี้หลังจากเบรกผลงานกันตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับหรือว่า ห้า ปีก่อนนะครับโดยในตอนนี้ครับเหลือเพียงแค่ให้จุนโฮครับเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ชาติในเดือนมีนาคมนี้วงก็จะกลับมาครบสมบูรณ์ หก คนนะครับโดยนอกจากจุนโฮยังร่วมด้วยจุนเคแทคยอนอูยองชานซองและนิชคุณ หรเวชกุลสมาชิกชาวไทยนั่นเองครับ